เลือด เลือดลม เดินแล้ว ง่วง นอนดูทีวีหลับ
ทำแน่นจังวะ โอ้โหเลี้ยว ก็คือ ทำมันแน่นเลย
เข่าไม่เข้า ดูบวมขึ้นมาข้างบนเลย
ตอนลองมันก็พอดี เป็นบวมอ่ะ ถือประโยชน์ ไปวิ่ง ต้องวิ่งนาน ต่อไปใคร เดี๋ยวลงรอบดึกได้แล้วพี่จูนนะไม่ต้องกลัว รับแขก ใครอ่ะพี่จูน กูพี่หนุ่มก็ได้ พี่ก็ลงก็ได้ใครเลยก็
เอาใครมาคนหนึ่ง ฮะ ใครเลิกเร็ว
อาต้นจะลงก่อนไหมคะรีบกลับ
งั้นพี่ก็กับพี่ต้น ไอ้วิแล้วผมกับพี่หนุ่ม
ก็ เวลา
นะ
พี่ต้น
มีหนุ่มไก่คนนึง ได้
ให้พี่ต้นเลือก
นนท์คู่ใครนะ นนท์คู่จูน
เปล่าอ่ะสองกลุ่ม
แล้วอีกรอบคู่
ไม่ผมพูดหนุ่มไก่ไงพี่ พูด
หนุ่มลีลา
สเต็ป
เมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหม
แรง
พูดไปได้
พูดไปแล้ว
แล้วพูดไปแล้ว
เมื่อกี้ทำไมนะ
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
ฮะ
กับหนุ่ม
ต้นคู่กับไอ้หนุ่ม
คู่เดิม
สวยโอ้โห เนียนเนียน
เป็นช่องนะ
ฮะ
เป็นช่อง
ว่างหมดเลย
เป็นบ่อเขาเรียกบ่อ
เท้าใหม่อ่ะพี่สิ
ฮะ
เท้าใหม่อ่ะเนี่ย
หุ้มข้อหุ้มข้อ
ฟังก์ชันเยอะเหมือนกันนะเราอ่ะ
วิ่งไม่ดีก็เลยเปลี่ยน
ย้อนเล่นไปกี่เกมแล้วย้อนแรกแรก
เพิ่งจะมาเอง
อ๋อเพิ่งจะมา
เออเพิ่งจะมาเอง
ลอย ดูเก่า
ที่จริงนะ
ต้องของคอร์ดมันไม่ได้
ถ้ามีคอร์ดเดียวเล่นสัก11ลูก
15 ลูก
แล้ว ก็เวียนเลย
15 ลูกหมุนเลยปะ
15ลูกหมดเลย
ลงทีละสามเลยปะ
เอ้ยฮะ
ทีละสาม
เอ้ยเล่น21เล่น21แต้มจบเวียนเลย
ลงทีละสามก็ได้
เออทีละสามคนเหรอ
ไอเดีย อ้าวโหยไกล ย้อน
เออรีบกาย ต้องหา นนท์
ซื้อมาน่าจะเป็นรองเท้าที่มันเก่าเก่าเก็บ
ครับมันไหวไหม
ไหวอยู่เนี่ยมัน
เลยใช้มันพัง
ตอนกระตุ้นหน่อยนะ
ไม่หมายถึงว่า
ได้ได้
พอใช้มาสักพักไอ้นี่ก็
ตอนนี้เดี๋ยวพี่ออส
ฮะ
เพราะว่ากลัวมาไม่ทัน
เราไปนู่นอะไรตรงเวรละ
คู่นี้ซื้อที่
กระตุ้นอะไรเขาทุกคนยังเงียบอยู่เลยว่าไปดีเอสเนี่ยผมเสียวจริงที่เนี่ยมันน่ากระตุ้นได้แต่ที่นู่นน่ะ
ที่นู่นกูว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านะ
มันได้เยอะกว่าแต่คนฝั่งเราอะนิสัยคนฝั่งเราอะ
คนฝั่งนี้จะให้ไป
เออใช่
เออ นั่นแหละประเด็นมันปัญหามันเกิดตรงนี้แหละ
ออกนอกบ้านกันบ้างเฮ้ย
เออ ตรงนี้แหละที่เรากำหนดไม่ได้ไง
ต้องค่อยๆตะล่อมให้พี่ออสไปก่อน ให้มีครั้งแรก <laughs> แกยังไม่เปิด
พี่ออสไปสองสามครั้งแล้ว
เอาเหรอไม่ชอบอ่ะ
มันไกลติดที่ไกลอย่างเดียวเลย
ไกลอะไรพี่ก็ไปมาเป็นกี่ปีแล้ว <laughs> เมื่อไกล <laughs> เมื่อก่อน
แกกับพี่ใครอยู่ไกลกว่า
ฮะพี่อะ
แกกับพี่เหรอ
พี่ไกลกว่า มีไกลกว่านั้นอีกพวกพี่ติ่งพี่อะไรอ่ะเออติ่ง เอออยู่กระทุ่มกระทุ่มแบน
อยู่ไหนอ่ะ โอ้
<laughs> ไกลกว่า
คิดว่าแกอยู่พันท้าย
เออพวกพี่ติ่งอะพี่อะไรอะแฟนแก ปุ้ยเหรอปุ๋ย
ช่วยกันดีงาน ผู้ใหญ่อะต้องกระตุ้น ทิ้ง
ได้และสองสามเกมถ้าเกิด
ได้อยู่
ประมาณนั้นนะถ้าคนประมาณนี้
สามคน
สองสามเกมสามเกมต้องมี
แข่งได้ให้ลงไว้กูลงแข่งเยอะกูโดนงานแข่งเยอะ <laughs> พิเตอร์แม่งเจ็บใจไว้ แต่ถ้าเขาเล่นเมื่อวานเขาเล่นฟอร์มดีอยู่เขาหยอดดี
เป็นไงเมื่อวาน
ก็ชนะ
มันไม่กดดันไงพอมันไม่แข่งอ่ะพอแข่งทุกคนมันกดดันหมด
เออ ไม่เราไม่ค่อยได้ตีกับเขาด้วยแหละนานแล้ว
เตอร์มันก็กดดัน
เวลาแข่งนี่ลด50%อยู่แล้ว
ตื่นหมดอ่ะ
แต่คู่นั้นก็เหนียวแต่ไม่มีลูกไม่มีลูกตก
ทำไมไม่ไปจัดเจ๋งจริงเลยวะ
ไม่ชอบ
นะก็เอาแต่พวกเราอะ
ไม่ชอบไอเทีย
ไม่ชอบไป
ไม่ชอบเจ้าของสนาม
ไม่ใช่อะไรใกล้บ้านกูด้วย
ไม่แล้วไอเทียมจะมาแล้วฟัง
ไม่หมายถึงวันพุธอ่ะ
เคยจัด
พุธอ่ะ
เขาเคยจัดอยู่ปีนึงไงพี่ เคยจัดแล้ว
ก็หมดแล้วนะสนาม
ตอนนี้
รอพี่หวนเปิดแล้วเนี่ย
ฮะ
รอพี่หวนเปิดแล้ว
เออ บอกแกเลย มีที่เหรอวะต้องหาที่อะไรมันยากตรงที่นี่แหละ สร้างนะ เออแต่ก็หลายล้านอยู่นะสร้างนะ แต่สร้างต้องไม่ให้นนท์สร้างนะ นนท์สร้างแพง
อยากยากอยาก
มันตามสเปคหมดทุกอย่างไงต้อง
ใช่ ไม่ลดคอร์ส เหลือเกมนึงเอาแป๊บเดียวเอง10 นาทีก็
ได้